กกต.รอด ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องปมไม่กำกับควบคุมก้าวไกลหาเสียงแก้ม.112 กกต.รอด ศาลรัฐธรรมนูญเอกฉันท์ไม่รับคำร้องปมกล่าวหาไม่กำกับควบคุมก้าวไกลเอานโยบายหาเสียงแก้ม.112 มาใช้ตอนเลือกตั้งวันที่ 29 พฤษภาคม 67 ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจเรื่องพิจารณาที่ 16 2567 คำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 กรณีนายธรณิตมั่นศรีผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ถูกร้องมีหน้าที่ในการกำกับควบคุมและบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 5 มาตรา 28 และมาตรา 29 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2561 ข้อ 17 แต่ผู้ถูกร้องละเลยให้พรรคก้าวไกลนำประเด็นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาใช้หาเสียงเลือกตั้งการกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นการสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลกระทำผิดในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องไม่ปรากฏว่าผู้ร้องประสงค์ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งการใดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 กรณีไม่เป็นคำร้องตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ชาวพังงาลั่นไม่เอาเหมืองแล้วอยากทำแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าแกนนำก้าวไกลพังงาลั่นชาวบ้านไม่เอาเหมืองแล้วอยากทำแหล่งท่องเที่ยวมากกว่าหลังประชาชนในพื้นที่โอดกระทบเศรษฐกิจวิถีชีวิตวันที่ 28 พฤษภาคม 67 นายวราวุธ ชัยธนวิวัฒน์ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจและแกนนำพรรคก้าวไกลจังหวัดพังงาเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีได้รับร้องเรียนจากประชาชนกลุ่มรักบ้านเกิดถ้ำทอองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาเรื่องเหมืองโดโลไมต์เก่าที่หมดอายุสัมปทานไปแล้วมีผู้อ้างสิทธิ์นส.3 กั้นรั้วห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและวิถีชีวิตประชาชนในบริเวณดังกล่าวซึ่งล่าสุดหลังจากการขับเคลื่อนร่วมกับชาวบ้านกลุ่มรักบ้านเกิดและการประสานงานกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ได้ข้อสรุปแล้วว่าทางจังหวัดพังงาจะมีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการปิดกั้นพื้นที่เพิ่มเติมไปจากนี้อีกแล้วและจะเร่งให้มีการตรวจสอบสิทธิ์ในที่ดินโดยเร็วนายวรวุฒิระบุว่าแม้จะยังไม่ได้คำตอบเรื่องระยะเวลาในการตรวจสอบสิทธิ์ในที่ดินที่แน่ชัดแต่ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่น่าพึงพอใจ โดยในที่ประชุมล่าสุดระหว่างชาวบ้านกับหน่วยงานราชการกระบวนการตรวจสอบสิทธิ์จากนี้ จะเป็นการทำงานคู่ขนานกันไประหว่างจังหวัดพังงาและคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ที่ได้เข้ามารับเรื่องร้องเรียนตั้งแต่เมื่อครั้งเดือนเมษายนที่ผ่านมา นายวรวุฒิกล่าวว่ากรณีดังกล่าวนี้เป็นเรื่องที่ตนได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาจากประชาชนตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม 67 ซึ่งตนและทีมงานพรรคก้าวไกลได้เข้าไปรับฟังปัญหาพร้อมประสานให้คณะกรรมาธิการที่ดินเข้ามาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่สัมปทานเหมืองโดโลไมต์เก่า ซึ่งข้อกังวลของประชาชนในพื้นที่เกิดขึ้นเนื่องจากเหมืองดังกล่าวหมดอายุสัมปทานมาเป็นเวลานานแล้ว ต่อมาประชาชนในพื้นที่เล็งเห็นศักยภาพว่าพื้นที่ดังกล่าวยังมีสภาพตามธรรมชาติที่สวยงามสามารถนำมาใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดึงดูเม็ดเงินเด้งดินจากการท่องเที่ยวได้ จึงได้เริ่มมีการฟื้นฟูและปรับปรุงพื้นที่ แต่เมื่อไม่นานมานี้กลับมีผู้มาอ้างสิทธิ์เหนือที่ดินดังกล่าวและกั้นรั้วห้ามบุคคลภายนอกเข้าซึ่งชาวบ้านเห็นว่ามีความไม่ปกติในกระบวนการดังกล่าวอยู่ นายวรวุฒิกล่าวต่อว่าจากการลงพื้นที่ที่ผ่านมาประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวเห็นตรงกันว่าอยากพัฒนาพื้นที่นี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและไม่ต้องการเห็นการกลับมาของเหมืองอีก แต่จากแหล่งข่าวหลายแหล่งมีการระบุว่ามีความพยายามของคนบางกลุ่มที่จะนำไปสู่การให้สัญญาสัมปทานเหมืองครั้งใหม่ จนนำมาสู่การคัดค้านของชาวบ้านในพื้นที่และการร้องเรียนให้ตนช่วยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ ซึ่งล่าสุดได้มีการประชุมหารือกันระหว่างตัวแทนชาวบ้านกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ที่ที่ว่าการอำเภอทับปุดซึ่งรวมถึงนายอำเภอปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านในต.ถ้ำทองหลางพร้อมตัวแทนจากอบต.ทับปุดเพื่อหาทางออกให้เปิดเหมืองหินถ้ำทองหลางให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมได้ในระหว่างที่รอพิสูจน์ที่ดินในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการที่ดิน